หนึ่งในประเทศ bucket list ที่หลายๆคนอยากไป ประเทศที่ถูกค้นพบเป็นประเทศสุดท้ายบนโลกใบนี้ ประเทศที่ได้ฉายาว่าดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาว ประเทศที่มีประชากรมนุษย์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นสัตว์ ประเทศที่มีวิวหลักล้าน แต่เราสามารถไปได้ในราคาแค่หลักหมื่น และนี่ก็คือประเทศนิวซีแลนด์ road trip เกาะใต้ สิบสี่ วัน ไปกับพวกเรา ถูกที่ถูกทาง
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากสุวรรณภูมินะครับ ไปที่ Christchurch นะครับ วันนี้เป็นทริปแรกนะครับของเจ้าตัวเล็กนะครับ
พี่ลินพี่ลินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ลินไปด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ยิ้มหวาน <laughs> เอาละครับ จะรอด หรือจะร่วง
สวัสดีครับ
รอดูครับผมไงครับผม ขึ้นเครื่องนะครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกปะคะ
ครั้งแรกนะครับ
ไหนเครื่องบินอยู่ไหนโชว์โชว์ป๊าป๊า
เครื่องบินอยู่ไหนโชว์โชว์เครื่องบินก่อนโชว์เครื่องบิน
นี่บินยังไงนะปิ้วอะไรวะ
อ๋อ
ปิ้วโอ้อาม่าอาม่า
นี่ผู้ร่วมทริปนะครับ ผู้ร่วมทริป ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน Christchurch แล้วนะครับ แล้วเราก็ผ่านการตรวจ declare ของมา แล้วก็เราก็เสียอะไรไปครับ แม่เสียอะไรฮะ
เสียไก่หยอกไหมค่ะ
เสียไก่หยองเรียบร้อย
ไก่หยอกที่หนึ่งกิโลเขาก็เข้าใจว่าเป็นหยอก แต่จริงๆสัญลักษณ์เขานะจริงๆแล้วอะนะมันเป็นรูปไก่นะแต่เขายังอยากจะเอาไปก็เชิญเลยค่ะ
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Christchurch แล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คอินที่พักก่อน พักวันนี้เราเป็นแบบ feel Airbnb นะครับ ก็คือจะเป็น feel ประมาณนี้เลยครับ อยู่ใกล้กับสนามบินนะครับ จะพาไปดูที่พักกัน นี้จะเป็นบริเวณบ้านนะครับ ที่เรา อยู่นะครับ เป็น Airbnb นะครับ หลังนี้ครับ ก็จะมีสองห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เราเช่านะครับ เป็นรถฮุนไดนะครับ นั่งได้ เจ็ดแปด คนเลย แล้วก็จุของได้เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวผม อินเสิร์ตรูปให้ดูทีหลังนะครับ ว่าโหจุกระเป๋า เป็นสิบใบได้เลยสบายครับ นี่ก็มีคาร์ซีทของเด็กเรียบร้อยนะครับ จะพาเข้าไปดู ตัวห้อง เล็กน้อย จะพาไปดูห้องเล็กน้อยครับ
เอ๊ะกุญแจอยู่รู้ไหม
เละแล้วห้องอะป๊า
ครับ อ้าวห้องเละแล้วนะครับ
กุญแจรถตู้อยู่อยู่กับเจ๊นะ
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรก โอเคครับ มาถึงเราก็มาสำรวจตลาดกันก่อนนะครับ ที่ New World นะครับ
ผลไม้แอปเปิลใช่ไหมลูก
นี่ครับ ราคาผลไม้ที่นี่นะครับ
อะไรลูกพี่เน ส้ม นี่อะไร มะนาว
นี่ครับ ผักเขาก็จะเรียงกันแบบนี้เลย
นะของกินเพียบที่เป็น
นี่ครับ เรามาดู น้ำอัดลมนะครับของที่นี่นะครับ ซึ่ง มีคนแนะนำนะครับ ว่าต้องกินตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เลย นี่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  ใครมาที่นี่ต้องลองตัวนี้นะครับ
น้ำเปล่า
ไข่เจียวหมูสับค่ะ แล้วก็แกงจืดวุ้นเส้นหมูสับนะคะ แล้วก็ผัดเผ็ดนะคะ
ว้าว
อร่อยเลยค่ะ แล้วมีน้ำพริกนรกนะคะ น้ำพริกตาแดงมาจากเมืองไทยนะคะ
มีคนช่วยยังครับ
นี่ไง
มีแล้วค่ะ
นี่ไง
นี่ตัวช่วยตัวยุ่งเลย
คิริน
ไอ้แสบ
จำจำจำช่วยไหมบอกบอกป๊าป๊าช่วยครับคนไหนช่วยยก
พื้นเหรอพ่อ
ที่พื้น
โหวิวในวันนี้นะครับ
ให้ลม
คนละผืนใช่ไหมพ่อ
โอ้ถือเป็นสีขาว
หม้อหุงข้าวมาเองนะครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sheffield Pie Shop นะครับ เขาแนะนำว่าถ้าใครมาที่นิวซีแลนด์นี่คือต้องต้องกินที่นี่เลยนะครับ คิริน
ที่นี่ ที่นี่ที่นี่มาที่ไหน
ได้แล้ว
ด้านนอกไง
เรียนได้แล้ว
ก็จะมี
นี่
อันนี้อะไรครับ ไส้อะไรครับ
เชฟกด ชูครีมกับ country chicken ครับ
มีชีสเค้กอ่าโอเคครับ
ที่รีบมาเลยครับ อันนี้เป็นไส้
Thank you.
อ๋อช็อกโกแลตคิริน อุ้ยอันนี้เป็นไส้อะไรอ่ะมาก เดี๋ยวเราลองชิมก่อน
อันนี้ว่า
อืม อืม อื ม
I'm sorry I'm sorry
มันก็จะมีไก่แล้วก็มีเผ็ด
มานี่มา นี่ให้มาอุ้ม เดี๋ยวแป๊บ
อืมอันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวนะครับนี่เดี๋ยวมามามาอุ้มแป๊บนึง โอเคมานี่มามาอุ้ม
อืมอร่อย
โอเคนะ
กินแบบเปปเปอร์มินต์ด้วย คือแบบอากาศมันเย็นๆกินแบบนี้ก็คือดีมาก อะไรนะรูดเหรอ โอเคไหมอร่อยไหมบอกป๊าป๊า
และอร่อยไหมอร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Castle Hill นะครับ เดี๋ยวต้องเดินไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ไปกลับ โอเคครับ ตอนนี้เรา
ไปดูนู่นอ่ะ
กำลังเดินเข้าไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ
ไม่มันแล้วแต่เราถ้าถ้าเราอยากแบบว่าแค่เนี้ย
อ่า
ก็แค่นี้แต่ถ้าเราอยากขึ้นไปสูงๆก็ได้แต่มันก็จะเป็นวิวแบบวิวหินแบบทั่วๆไปแบบเนี้ยแหละ
อ๋อ
แต่มันก็จะมีแบบหลายจุดหลายแบบหลายหลายทรงหลายรูปทรงของหิน นะ
นี่สมาชิกนะฮะ สมาชิก
สมาชิกมีใครบ้างคะสมาชิก
สวัสดีค่ะ
มีอาม่าอากงนะครับ แล้วก็คิริน
คุณพี่
นี่ไหนบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บาย
นี่บ๊ายบาย
ทินบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย
รวมมันผ่านไป
คือตลอดทางที่เรามาก็คือมีแกะ
แกะ
มีวัว มีม้าตลอดเวลานะฮะ
เยอะมาก
นี่ครับ ก็คือสิบ สิบกว่าวันนี้คือเราเห็นแกะ
เราจะพูดภาษาแกะได้
กันจนเอียนแน่นอน
คิริน
อ่ะดูก่อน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 
คิริน
นี่ยิ้มหวานก่อน
ดูดูป้าก่อน
ไม่เอาไม่เอา
คิ
ดูป้าก่อน
แล้วไม่เอา
รินคิริน
นี่เรน
แย่ดูป้า
ไม่ง่ายนะคะ
คิริน วิธีการถ่ายรูปนะครับ ก็จะทุลักทุเล
มันก็จะลำบากนิดนึงค่ะ
ลำบากนิดนึงลำบากหลายคน
โอเคได้แล้ว
แต่ก็จะได้ ภาพ
รูปที่สวยค่ะ
รูปที่สวยนี่เดี๋ยวเรา
อยากได้รูปสวย
อินเสิร์ตให้นะว่าได้รูปประมาณไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาย
โอเคครับ ตอนนี้เราแวะข้างทางนะครับ ตรงแถวเส้น Arthur Pass นะครับ ก็มีวิวแบบนี้นะครับ หลายคนก็จะจอด รถนะฮะ road trip แบบนี้ก็ข้อดีคือจอดอยากจอดตรงไหนก็คือจอดได้เลยนะครับ ถ่ายรูปกัน วิวก็ ช่วงเดือนที่เรามาก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีความที่หิมะจะอยู่บนเขาอยู่นะฮะ ยังยังอยู่บนยอดเขานะฮะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีความเขียวแล้วครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้าครับองศา กลางวันแดดก็ค่อนข้างแรงนะครับ น้ำสีสวยมากครับ โอ้โห น้ำสีสวยมากเลย โอ้โห น้ำเป็นแบบสี สีฟ้าเลย สีฟ้าใสเลยฮะ สวยมาก ครับ เราแวะหานกชื่อว่า คีใช่ไหม
มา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 
นี่ ไม่กลัวคนเลยนะฮะ
นกคีอาหรือนกแก้วคีอาครับเป็นนกแก้วขนาดใหญ่นะครับซึ่งพบได้ที่ป่าสนเขาของเทือกเขาแอลป์ใต้บนเกาะใต้ของนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับเป็นนกแก้วป่าสนเขาเพียงชนิดเดียวในโลกนะครับ คีอาเนี่ยชอบกินอาหารแบบไม่เลือกเลยรวมถึงซากเน่านะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็ชอบกินรากพืชใบพืชผลเบอร์รี่น้ำหวานและก็แมลงครับ คีอาเนี่ยเป็นนกสังคมครับแล้วก็อาจรวมฝูงใช้ชีวิตร่วมกันมากถึง สิบสาม ตัวเลยทีเดียวนะครับก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่นกคีอาเนี่ยจะไม่กลัวคนครับ
ดูดิ ดูดูจิกตูดไอออยดีกว่าไหมเนี่ย
จิกตูดจิกตูด
จริงเหรอไม่ไม่ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันมาที่ตูดวะเนี่ย
มันอยู่ข้างหลัง ไม่มี
นี่เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไปไหนนะตัวนี้จิกรถไปแล้ว
เออ
จิกรถแล้ว จิกยางรถแล้ว
นี่ไอ้คีสู้แล้วพี่เกดพี่เกด
เฮ้ยจิกยางรถแล้ว
พี่เกดดิคิดไปหามันดีคิดไปหามันดี
คิดเรียกมามามาเนี่ย
มา
นี่ครับดูวิวครับดูวิวทุกคนดูวิว และนี่คือ วิวสวย นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Hokitika เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราต้องถ้าใครไม่มาตรงนี้ครับก็คือไม่ถึงนะครับก็คือที่ Hokitika ไซ แล้วมันตั้งได้ยังไงเนี่ยเราต้องไปดูกันครับ ดูว่ามันตั้งได้ยังไง เนี่ยครับมันจะเป็นป้ายที่ตั้งอยู่ ริมทะเลนะครับ คือตั้งอยู่ตรงนี้เลย ตั้งอยู่นี้เลย Hokitika อยู่ริมทะเลเป็นเมืองริมทะเลนะครับ เป็นเมืองแรกที่เรา แวะนะครับแล้วก็เราจะนอนกันที่นี่เลยนะครับคืนนี้
สวัสดีค่ะ
มีห้อง Airbnb นะครับ
มีบอกเร็ว เราพักที่ไหนโฮกิอะไรลูก
มีสองห้องนอน โฮกิติกะ
โฮกิ ถูกมากนะ น่าจะประมาณสามพันอ่ะห้องเนี้ยเออ
สามพันเท่านั้นนะครับสองห้องนอน
ใช่ ใช่ แต่ว่าเหมือนแบบมันเป็นบ้านที่แบบเหมือนเจ้าของเขาก็อยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเปิดฝั่งหลังแบบให้เรา
นี่วิวแบบนี้เลย
น่ามีโต๊ะอาหารด้วยดูเลยน่ารัก
โอ้นี่นี่นี่มีมุมนี้ด้วย
โอ้แล้วเห็นวิวอะไรไหมคะ เห็นวิวอะไรไหมคะ
เห็นวิวเลย
วิวสารไหมคะ
วิวสัน
มีไหมมันมี
ห้องน้ำอยู่นอกหมดไม่อยู่ในตัว
มีห้องเดียวกันใช่ไหม
ห้องเดียว
นี่มีห้องครัวนะครับ
มีมีห้องเอาเตียงไหนป้านะจะนอนเตียงไหน
ซึ่ง มาทริปนี้นี่ทำกับข้าวทุกวันนะครับ
ป้านะนอนเตียงไหนดี
น่าอะไรก็ได้
ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้า
นี่นอนเตียงนี้ก็ได้สบายสบาย
แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำ
เออ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fog Glacier นะครับ เราจะทำการเดินเข้าไปดูนะครับ อันนี้เตรียมตัวแล้วฮะ เตรียมตัวเดิน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูธารน้ำแข็งนะคะ
โอเคครับ
มากับใครครับ
มากับคิรินค่ะแต่คิรินหลานฉันตัวแสบมากเลยค่ะ แต่มันน่ารักมาก น่ารักเกินเหตุ
ได้ยินไหมครับที่
ไม่งอแงเลยค่ะ
อืม
หนึ่งชั่วโมง นะครับ ยี่สิบห้านาที ห้าชั่วโมงก็มีนะครับ ไปกลับ
ลูกเหรอครับ
สามสิบนาที ไปกลับนะครับ เบาๆ ที่นี่ ห้ามบินโดรนด้วยนะครับ อันนี้คือทางระหว่างทางนะครับ ที่กำลังจะเดินเข้าไปนะครับ เป็นทางที่ค่อนข้างเดินง่ายนะฮะ ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับวิ่งตลอด
ใช่เขาขึ้นไปดูธารน้ำแข็งกัน
คือคือไปดูธารน้ำแข็งข้างบนกันนะครับ
เห็นน้ำตกไหม
ไม่ถ่ายไม่
น้ำตกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำตกไหม
ถ่ายก่อนให้
เฮลิคอปเตอร์
เนี่ยมันก็จะมีตัวน้ำตก
เตอร์
ระหว่างทางนะครับอย่างนี้เลย
ระวังได้ได้แหละ
หนึ่งสอง
คอปเตอร์
คอปเตอร์
สาม หนึ่งสองสามสวยจ้า
โอ้ยน้ำตกอยู่ เดินไหนเดิน เดินเดิน
ทางเดินง่ายครับ ชิวๆครับ เด็กเดินได้ ผู้ใหญ่เดินดีครับ
มันจะเดิน
ไหวสวย
จะเดินเหรอ
มันจะเดินมันเดินไม่อยู่
อ่ะเดินเดิน
นะครับ ก็เดินไปกันเรื่อยๆครับ
ไปดูนกกันนก
อามาอยู่
สามารถจูงมัน
นี่ก็จะมีทางให้เลือกนะครับ เป็น Sentinel Rock นะครับ หรือจะเป็น Forest Walk Viewpoint นะครับ ซึ่งเราเลือกเป็นที่ Forest Walk Viewpoint นะครับ จะไปดูตัวธารน้ำแข็งกัน
นี่เห็นไหมเห็นเป็นแบบน้ำแข็งเยอะมากเลยอ่ะ ใช่ไหมคะตากล้อง
ใช่ครับแม่ครับนั่นคือ Fog Glacier
อือฮะ มีน้ำแข็งแบบเยอะเลย ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปดูธารน้ำแข็งนะทุกคนเป็นแบบว่า Franz Josef เขาบอกว่าเหมือนตอนนี้มันน่าจะเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่า เหมือนแบบโลกมันร้อนขึ้นใช่ไหมก็คือถ้าเราไม่รีบมาดูช่วงเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ดูแล้ว ทางเข้าก็คือเดินง่ายมากๆนี่เป็นหินอย่างนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะ ตลอดข้างทางก็จะมีความแบบเนี่ยเป็นแบบนี้เลย เดินง่ายเป็นป่าๆเห็นไหม เฟิร์นนะตามข้างทาง เพราะว่ามันค่อนข้างแบบเย็นๆแล้วก็ชื้นๆอย่างนี้ จะมีเฟิร์นอยู่ข้างทางขึ้นเต็มไปหมด มีน้ำตกด้วยทุกคน จะแบบว่า นี่ครับชัดๆซูม
ชื่อยังว้าว
คิรินว้าวไหมไหนไหนคิรินบอกมาคิรินว้าวไหม
ว้า
ว้าวไหม
ว
ว้าวปะครับ
ว้าว
ไหนคิรินว้าวยังไง
ยิ้มอ่ะ
ยิ้มหวานไม่ว้าวเหรอ
ไม่ว้าว
น้ำตกใช่ ถึงแล้วทุกคน
อันนี้เป็นป้าย
อืมมันเป็นที่ป้ายป้าย
ป้ายป้าย
อันนี้คืออะไร
ก็คือ
ไม่มีอะไรให้ดูเลยตอนนี้
นี่นะดูนะ
คือจริงๆแล้วมันต้องถึงตรงนี้เลย
For
อ่า
of nature การธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติของการ
สมัยก่อน
อ่า
เกิด
ฮะ
สมัยก่อนคือไอ้ธารน้ำแข็งมันไปถึงตรงนี้
เข้าใจไหม building
เออมันจะไหลลง
เลย
landscape
มา
แต่ว่าด้วยภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆมันก็เลยหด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 
เห็นไหม landscape landscape หมายความว่า
แล้วตอนนี้มันมีตรงไหนบ้างไหมที่เหลืออยู่
หดไปเรื่อย นู่นเลยตรงยอดเขาตรงนู้นเลย
ที่มันเป็น เห็นยังเห็นยัง เป็นภูเขาแล้ว
อ๋อเหลือแค่
นู่นเลย
ยังไง
นั้นใช่ไหม
ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรเป็นทะเล
อ่าครับตอนนี้เราอยู่ที่
The Landing Restaurant ค่ะที่ Franz Josef
อ่าไป
ใช่ไหม ร้านเนี้ยก็คือเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบคนไทยเยอะแบบพนักงานเป็นคนไทยแล้วก็อาหารอร่อยมาก ราคาดีไม่ไม่ได้แพงมากอะไร เราจะมาลองกินอาหารกันนะคะ นี่เป็นมื้อแรกของเราเลยที่เราแบบว่าจะมากินอาหาร
ไป ตามร้านอาหารเนาะ
ที่ร้านกิริน
ปกติคือเรา
โอเคไหมโอเคไหม
ทำอาหารกินกันนะฮะ
กินดูนู่นดิดูป๊าป๊าดิ
กินมาหลายมื้อแล้ว ครับ
bye bye ก่อน กิรินจะกิน fish and chips แล้วค่ะ
อ่าไปดูครับไปดูในร้านกันครับ
ค่ะมาเลย
แล้วก็จะมี ไอให้ไออุ่นนะครับตามโต๊ะคนนี้
หรอเป็นการให้
ใช่ แล้วก็จะเป็นตามร้านนะครับ บรรยากาศในร้าน นี่คือ เมนูอาหารร้านอาหารมื้อแรกนะฮะ
ค่ะก็จะมีสปาเกตตี้คาโบนาร่านะ อันนี้เป็นซี่โครงหมูอบ อันนี้เป็น side dish เป็นอะไรนะหอมทอด แล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อปลาทอดกับเฟรนช์ฟรายอ่ะ
fish and chips
อ่ะ มาชิมแล้วรีวิวให้ป๊าป๊าฟัง ว่าเฟรนช์ฟรายร้านนี้อร่อยไหม ไม่อร่อย อร่อยปะ พี่นินบอกว่าไม่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยปะ
ไม่อร่อย
แม่ อันนี้คาโบนาร่านี่น่ากินมาก คน เส้นมันจะเป็นแบบ แบบโอ้ยมีมีมีอันนี้สิ เส้นมันจะเป็นแบบ ไม่เหมือนเส้นบ้านเราอ่ะ เรียนอ่ะ อืมอร่อยนัวมาก นุ่มสุดๆนุ่มสุดๆนี่โอ้ยโอ้ยน่ากินมากน่ากินมาก แบบเนื้อนุ่มนะ รสชาติก็น่าจะ อืม
อุ้ยจะกินแล้วมีคนจะกินแล้ว
อร่อยเหมือนบ้านเรา แล้วก็ปลา
ร้อนร้อนเหรอ
ไม่ร้อน ปลาได้ไหมชิมปลาได้ไหมเอาไหม
อืม
คือเขาบอกว่าเป็นอาหารประจำประเทศนิวซีแลนด์นะ ก็ ซอสอร่อย ปลาทอดก็ทั่วไป อร่อยแต่ว่าทั่วไป
โอเคครับผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะทุกคนจริงๆอ่ะวันนี้เราต้องออกจากเออเราออกจากโคติ Hokitika ใช่ป่ะแล้วเราจะไปนอน Fort Glacier แล้วเสร็จแล้วเราก็จะข้ามไปแฮทไปวานากาแต่ว่าอยู่ๆอ่ะโชคดีมากก็คือไปกินข้าวที่ร้านเอเดอร์แลนด์อ่ะแล้วเหมือนแบบพี่เขาเป็นคนไทยเขาก็บอกว่าแบบน้องเช็คหรือยังคะเหมือนถนนนะมันถล่มนะน้องเช็คหรือยังคะเหมือนถนนนะมันถล่มระหว่างแฮทไป เหมือนระหว่างตรงทางแฮทกับฟอกกาเซียอะไรประมาณเนี้ยทางเดิมอ่ะเพราะว่าถ้าจะไปต่อคือไปไม่ได้อยู่ดีคือมันปิดถนนนะแค่ช่วงสั้นๆนิดเดียวแต่ว่าเขาบอกว่ารอบเนี้ยมันถล่มแบบจริงจังมากทุกคนมันก็